สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้พามาชมต้นมะละกอนะคะ ต้นเล็กๆ นี่ค่ะ ออกลูกแล้วค่ะทุกคน ต้นเตี้ยมากเลยค่ะทุกคนจ๋า ต้นเตี้ยค่ะ อ่า นี้ออกดอกเต็มเลยค่ะ น้องกำลังออกดอกเต็มเลยนะคะทุกคนจ๋า ดูค่ะ ออกลูกก็มีค่ะ ฝั่งนั้นก็จะมีอีกลูกนึงนะคะ อันนี้กำลังออกดอกเต็มเลยค่ะทุกคนจ๋า ต้นเตี้ยๆเองนะคะ ไม่สูงค่ะ ไม่สูง โอ้ ถ้าออกมานี่ดกมากเลยค่ะทุกคน ดูค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ สุดยอดมากเลยค่ะ แล้วอันนี้ก็คือมหัศจรรย์มากนะคะทุกคน มหัศจรรย์มากเลยค่ะ ดูค่ะทุกคน คือต้นนี้มีลูกนะคะ ออกลูกค่ะ แต่ว่าต้นน้องดูค่ะ อันนี้คือเขาอยู่เพื่อลูกนะคะทุกคน ดู สุดยอดมากเลยค่ะทุกคน สุดยอดมากเลยค่ะ โอเคค่ะ น้องปูฝากคลิปนี้ด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ